Chinese Gamer คริสตศักราช 2045
ด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์ คุณได้ยินผมไหมอ่ะ ผมว่าเรามีปัญหาแล้วล่ะ
A time living accident.
นี่มันยุคไหนเนี่ย เฮ้ย เสือเขี้ยวดาบ มาเจออะไรตอนนี้ หน้าผาเหรอ เฮ้ย
And which more trouble.
หรือเป็นใคร เป็นสายลับใช่ไหม งานเข้า ทหาร ไปจับตัวมัน แกเข้าไปก่อนเลยข้าตามเอง เฮ้ย อะไรเนี่ย
ขึ้นมาเร็ว
ไดโนเสาร์เนี่ยนะ ซิ่งเลยน้องสาว ทางตัน เธอมีแผนไหม
เดี๋ยวฉันจะเปิดประตูมิติจับแน่นๆนะ
เอาจริงเหรอ ใครส่งคุณมา
หืม
Detail art design. Epic scenes. And game cinematics.
HY2 Online.